Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. สามรอบแล้ว Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ฮะ
Happy birthday to you. ข้าวหอมข้าวเจ้า
แอนข้าวเจ้า
ข้าวหอมพันข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
ขอให้ข้าวหอมข้าวเจ้ามีแต่ความสุขร่ำรวยทั้งโภคทรัพย์อริยทรัพย์ตลอดกาลนานได้บรรลุธรรมด้วยทำอะไรก็โชคดีสำเร็จสำเร็จสำเร็จนะคะ อายุยืนแข็งแรงด้วยค่ะ สุขกายสบายใจค่ะ
อ่ะคุณยายอวยพรครับ
เรียนเก่งๆสอบได้ที่หนึ่งทุกที เป็นมหาเศรษฐีทุกคน
สาธุค่ะ
อ่า
อ่ะคุณยายอวยพรด้วยครับคุณยายอวยพรด้วย
อ่าคุณยายค่ะ
อ่าอวยพร
อ้าวทำไมมัน
ขอให้หลานทั้งสองจงมีมีแต่ความสุขและมีสุขภาพดีตลอดไปนะ
อวยพรก่อน
แล้วก็เรียนหนังสือเก่งๆด้วยได้ที่หนึ่งทุกปี
แม่
เอ
อ่ะต่อไปป้าปามามาก่อนพ่อแม่ก่อน
อ่ะ ป๊าป๊า ป๊าป๊า
อ่านี่อ่าเอาเกาะเอาเกาะละมาด้วยอ่าจุ๊บจุ๊บมาจุ๊บ
ขอพ่อกับแม่ก็ให้พรลูกสิอ่ะ
ขอ
ทั้งข้าวเจ้าข้าวหอม
ขอให้ขอให้ข้าวหอมข้าวเจ้ามีแต่ความสุขตลอดชีวิต
โอ้ยไม่พอที่หุ่นเนี้ยนะหุ่นมากเลย
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีอายุขันยืนนะลูกนะ
ล่ำปึ๊ก
ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่าปราศจากทุกโศกโรคภัยปราศจากภัยอันตรายใดๆทั้งปวง มีแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตคนไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีขอให้ไปไกลๆนะครับขอให้ไม่พบไม่เจอนะแล้วก็อ่าประสบความสำเร็จทั้งทางเรื่องการเรียนและทุกอย่างในชีวิตนะลูกนะ
อ่า อ่าอ่าทีนี้
ดีที่สุดลูก
อ่าที่แม่ให้
เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีลูก
ขอให้ข้าวหอมข้าวเจ้ามีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งดีเอ้ยแข็งดีแข็งแรง
แข็ง
เดินทางไปไหนปลอดภัยนะลูก
ตัวแข็ง
อ่าทีนี้อ่าเตียนัด
อ่ะ เดี๋ยวนัดอ่ะ
นะก็ขอให้ข้าวหอมแล้วก็ข้าวเจ้านะคะนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เป็นเจ้าคนนายคนนะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะเรียนหนังสือเก่งๆ และที่สำคัญเราต้อง เรียนเสร็จเราต้องมาช่วยงานดูแล ดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีนะ อ่าโอเคครับ
อ่า อ่าทีนี้มามาอามัมอ่าทีนี้โกเจงอ่ะ
อ่า โกเจงก็โกเจงแล้วก็มัมก็ขอให้เออข้าวหอมแล้วก็ข้าวเจ้านะคะเป็นเด็กดีนะลูกนะเป็นเด็กที่มีความกตัญญูรู้คุณแล้วก็เป็นเจ้าคนนายคนร่ำรวยเรียนหนังสือเก่งๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงรักพี่รักน้องรักครอบครัวนะคะ นะคะ
อ่าเอาละทีนี้คุยกับอ่าเด็กคุย เด็กคุยเร็ว
ใจคุยขอให้ ข้าวหอมข้าวเจ้านะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะลูก ไปไหนก็มีแต่คนรักใคร่นะครับทำอะไรก็สำเร็จในทุกอย่าง
อ่า อ่าเบเล่บอ่าสาธุเบเล่ปาเช่แอตตันให้พร้อมกันเลย
นะครับ
ขอให้ข้าเจ้าแล้วก็เจ้า มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
โอ้โหนี่นี่พรดีพรสามสามสามประการเลยนะเนี่ยพรสามประการ
มีดีมีพร้อมให้ให้เจ๊หอมกับข้าวเจ้า
มีดีมีพร้อมก็ขอให้เจ๊หอม
จะหมดแล้ว ดับแล้วอ่ะ
เจ๊ข้าวหอมกับเฮียข้าวเจ้า มีความสุข
น้ำตาเทียนหมดแล้วเนี่ย
มันหมดแล้วเนี่ย
ความเจริญรุ่งเรืองโลกทรัพย์อริยทรัพย์นะครับ
เอามา
อ่า
เอาเป่าเถอะ
Happy birthday to you
ข้าวหอมข้าวเจ้าจงเจริญ
เอาเป่าเป่าแล้วเป่าเป่า
เป่าแล้ว อ่า โอ้ โชค ทีนี้ก็ตัดเค้กใครจะกินไอติม ใครจะกินเค้กธรรมดา
อันนี้อะไรเค้ก
นี่เค้กไอติม อันนี้ไอติม
ยกยกยกกับข้าวออกไปก็ได้ลูกไป
เอากับข้าวออกเลย
สี่คนมองอยู่ทำอะไร
อ่า
พ่อทำไมพ่อไม่เปิด
เดี๋ยวมันตัดยากนิดนึงเพราะว่ามันแข็ง
ยายบอก ต้องคุกเข่าด้วย เออ
อ่า อ่าแฮมาด้วยแฮมาแฮมา
อยากได้เค้กไอติม
เอ๊ะนี่ไง This is the one. Who want this one then?
อ่าคุกเข่าแฮมา
แม่ทำไมแม่ไม่เปิดคลิปไอ้ที่ Happy Birthday ที่ห้องอะ
อ๋อ
ทำไมแม่ไม่
พ่อพ่อทำไว้อะ
สบายสบายใจรู้มั่นขวัญยืนตลอดไป
อันนี้โอริโอ อ้าวเอาให้ใครเอาให้คุณยายก่อน คุณยายไม่กินก็เขาเอามา
เอามาอย่างเดียวก็
ก่อน
ยายคุณยาย
โอ้ยไม่ไหวหรอกใหญ่
ก็เจ้าไปกินเลย
ให้พ่อก่อนให้พ่อ
ไปให้พ่อก่อนไปให้พ่อก่อนแม่ก่อน
ใหญ่เกิน
พ่อกับแม่
โอ้ยไม่สนใจแล้วเนี่ยเอาไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย พ่อ
เอาเค้กอะไรคะ
พ่อกับแม่ไม่ได้กินแล้วไหมพ่อกับแม่ก่อน เดินไม่กินดูทีหยดแล้วมันบอกน้องพระเจ้าจะเอาแค่ไอติม
พ่อเอาเค้กอะไรคะ
อันไหนก็ได้ลูก
เอานี้ไหม
พ่อพ่อเอาอันนี้แม่เอาอันนั้นละกันสลับกันพ่อกับแม่จะได้แบ่งกันได้ ก็มาไม่รู้ไงว่าจะเอาอะไรนี่ไงพี่พัด
มันเยอะเลยเอานิดเดียว
นี่ไงแบ่งกันลงได้
เอาช้อนส้อมไปเก็บ
มาแล้ว
นี่นี่พ่อ
ได้แล้วกำลังดีพี่พัด
เอาไปอย่าไปหยิบให้พ่อนี่
เอาเลย
เดี๋ยวไปแลกเอาแค่เอาอะไร
ไอ้บ้านเอาอะไรเอามาให้อีกก้อนหนึ่งพ่อทำไมพ่อไม่เปิดคลิปไอ้ Happy Birthday ที่ห้องห้องอ่ะ ห้องห้องเรียนอ่ะ
อะไรนะพระเจ้าเหรอ
เออทำไมพ่อไม่เปิด
เอาอะไรลูกเอาอะไรนี่นี่นี่โอริโออันนั้นนมสด
อยากอยากได้โอริโอนี้ดีกว่า อ่ะเอาไปแช่นี้เลยอ่ะ
อันนี้แค่ไอติมนะแค่ไอติม
ขาวแล้ว จะไปหลับแล้ว
เค้กค่ะ เฮ้ยทำไม
เออค่ะลูก
มันเป็นเยลลี่ก็เลยเลือก
เออเอาเลยเอาเลยลูก
อันนี้มันเป็นเค้กแบบขนมปังใช่ไหม
ใช่ไอติม มีสองเค้กไงก็คือกูไม่รู้ว่ากินอะไรกูซื้อหมดเลย
แม่เอาเค้กติมไหมแบ่งกัน นิดนึงชิมหน่อยชิมหน่อย
Happy Birthday ข้าวหอมข้าวเจ้านะครับ
เอาอันนี้เดียว
ได้ช้อนมา
อะไรอ่ะ
ป้าป้าอยู่ไหน ป้านี่ไปด้วยก็ได้ ป้า เดี๋ยวเธอเธอดูนั่งดีๆก่อนทุกคนมาดูฉากนี้ ทุกคนมาดูฉากนี้น้องน้องเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราออกก่อนดูฉากนี้อาม่าน้องบอกนี่ของหนูไม่มีเลย
นี่ไปกลัวมันทำไม
ไม่กลัวไม่กลัว อันนี้ก่อนนะนี้ไม่ของเล่นอ่ะเจ๊เข้ามาแล้ว
ไม่ต้องไปกลัวหรอก
เจ๊ใช้เป็นเข้ามาในบ้านเหรอ อาม่ามาดูเร็ว
ดูแล้วมันน่ากลัวมากเลยค่ะ
เบา
อาจารย์มันหักมันมีแค่อาจารย์ ไม่ก็แค่เปลี่ยน
เนี่ยเหรอไม่เห็นมีอะไรเลย
ๆมีพาม
ว้าวไม่มีมี
ใคร
เข้ามาเลยเข้ามาเลยไหม
ทำไมวะ ไม่เห็นมีอะไรเลยเฉยๆเนี่ย
ใช่